ขออนุญาตถ่าย <laughs> จะบอกว่า รุ่นนี้นะคะที่น้องมาดูทรงใกล้เคียงกันเลย แต่อันนึงมันจะเป็นหน้าม้า และอันนึงเป็นแสกกลางนะคะ แต่ว่าเป็นแบบ two-tone เทาเหมือนกันทั้งคู่นะคะ เส้นไหมเป็นไหมพรีเมียมนะคะเนี่ย เวลาเราเบื่อเราตัดได้ข้อดีของการใช้ตัววิกยาวอะ่ะ เพราะว่าจริงๆอ่ะนี่ลูกค้าประจำนะคะน้องมาซื้อบ่อยมาก เพราะว่าตัววิกมันใช้ทนนะ เราเวลาเราเบื่อเราอะไรเราไปตัดไปรีดไปอะไรได้ แล้วก็เนี่ยอย่างตัวนี้งานของเขาจะเป็นแบบ เป็นสองสีอะ two-tone ก็คือโคนจะเป็นดำนะคะเนี่ยโคนดำแล้วก็ปลายก็จะเป็นสีเทาใส่สวย เวลาเบื่อก็ตัดสั้นตัดอะไรได้หมด น่ารักอยู่ อันนั้นมันจะเป็นแบบว่า สวยนะสวยคนละแบบแต่ว่า
คนละแบบเลย
พี่ว่าเออ
อย่าแย่งสอง
<laughs> สวยทั้งคู่ ตัดสินใจเลือกไม่ถูก แต่สวยทั้งคู่นะมันคนละสไตล์อะ